นักเรียนครูพลอยคนหนึ่งเนี่ยมีความฝันอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ เขาทำงานเป็นสัตวแพทย์ และสิ่งที่เขาทำก็คือพยายามฟัง YouTube นะคะ เรียนรู้จากสื่อต่างๆ ตามเวลาที่เหมาะสม แต่ว่าสิ่งที่เขาจับต้องไม่ได้ คือเขายังไม่มีทักษะการสื่อสารที่มั่นใจอย่างชัดเจน คือเวลาที่เขาทำงานในคลินิกอะจะมีต่างชาติเข้ามาสอบถามรายละเอียดนู่นนี่ เขาก็พยายามแบบพูดภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝรั่งไม่เข้าใจ ต่างชาติไม่เข้าใจ คือเขาก็เฮ้ยทำไมอ่ะพูด grammar ก็ถูก พูดรูปแบบประโยคก็ได้แล้วนะ แต่ทำไมแบบสื่อสารไม่ได้ แล้วเขาก็แปลกใจมากทั้งที่เขาอ่ะก็เรียนวิดีโอภาษาอังกฤษแบบนี้มาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วอ่ะ แต่ทำไมยังเวลาพูดแล้วมันไม่มั่นใจ เวลาพูดแล้วแบบออกเสียงเขาไม่เข้าใจ และเขาก็มาสรุปกับตัวเองว่า เออ หรือว่ามันจะถึงเวลาแล้ววะที่เราจะต้องเอาจริงกับทักษะนี้ เพราะมันวนๆมาหลายปีแล้วอะและผลลัพธ์มันก็ยังไม่มีสักที แล้วนะเขาก็เลยตัดสินใจนะคะมาลงเรียนคอร์สกับครูพลอย แต่สิ่งที่มากกว่าการลงเรียนเฉยๆนะ ก็คือเขาก็มาส่งการบ้าน ทุกคนส่งการบ้านครบทุกการบ้าน และทุกๆการบ้านเนี่ยพลอยก็จะมี feedback ให้ว่าเสียงเนี้ยยังไม่ชัดนะคะ เสียงนี้ออกแบบนี้นะคะ มีตัวอย่างให้ มีแบบฝึกหัดให้เขาฝึกทันที แล้วส่งกลับมาให้พลอยดูอีกหนึ่งรอบ เพื่อเช็คกันว่าแบบเออเราเข้าใจตรงกันแล้วใช่ไหม เนี่ยมันเป็นพื้นที่นะคะในการฝึกทักษะโดยเฉพาะการออกเสียงและการพูด แล้วเขาก็มาอ๋อในภายหลังอะในขณะที่ฝึกไปด้วยนะ ฝึกจากความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ค่อยๆพัฒนาในทีละนิดทีละนิดวันละนิดวันละนิดเนี่ยจนแบบมาจับทางได้ว่าอ๋อวิธีการออกเสียงให้ฝรั่งเข้าใจอ่ะมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่แบบที่เราอ่ะเคยเรียนรู้มาก่อนหน้านี้เลย แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาอ่ะไม่เคยทำมาก่อนเวลาที่เขาสื่อสารภาษาอังกฤษ มันเลยทำให้เขาอ่ะสื่อสารไม่ได้ เขาก็เพิ่งมาจับทางได้จากการฝึกของตัวเองนี่แหละ และจากการที่พลอยแบบแทรกทฤษฎีทีละนิดทีละนิดทีละนิดคือไม่ต้องแบบเรียนเยอะๆให้มันแบบหนักหัวเนาะแต่แทรกทีละนิดวันละนิดวันละนิดจากการฝึกของเขาเอง ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็มาเรียนต่อยอดเรื่อยๆนะกับครูพลอย เรียนคอร์ส Magic Ears เรียน Club Light เรียนคอร์สใหม่ๆต่างๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมทุกคน ปกติอะเวลาในที่ทำงานเนาะเจอฝรั่งอยากวิ่งหนีมากเลยอะแต่เดี๋ยวนี้เวลาที่ลูกค้าฝรั่งอะเข้ามานะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขากลายเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ที่เพื่อนๆจะส่งไปสื่อสารกับฝรั่ง และเวลาที่เขาสื่อสารเขาภูมิใจมากเลยอะเวลาที่เขาพูดแล้วฝรั่งเข้าใจเขาอธิบายได้ตรงจุด ใช้คำศัพท์ที่อยากจะสื่อสารได้อย่างแบบชัดเจน แล้วไม่ต้องแบบพูดซ้ำให้เสียเซลล์หลายรอบ เนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมีโฟกัสให้กับตัวเองในการฝึกนะคะ ผลว่าทำไมการเรียนแบบมีโฟกัส การเรียนแบบมีคอร์ส มีโค้ช มี feedback ให้เราได้เรียนรู้ และมีความต่อเนื่องอ่ะ มันทำให้เราเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษ บอกเลยว่าวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะที่ฟังพอดแคสต์อยู่เรื่อยๆ ฟัง YouTube นะคะ พยายามแบบซื้อหนังสือมาอ่านด้วยตัวเอง แล้ววันนี้มันยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน คุณต้องถามตัวเองแล้วนะว่าวันนี้คุณได้ฝึกการออกเสียงแล้วหรือยัง เนี่ยทุกวันได้ขยับปากไหม ถ้าออกกำลังกายอ่ะ ถ้าเราออกวันหนึ่งอ่ะต่อหนึ่งสัปดาห์ไม่ผอมนะทุกคน กว่าจะผอมมันยากมากเลย แต่ถ้าเราออกวันละนิดวันละยี่สิบนาที ออกทุกวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ หก วันต่อสัปดาห์ สี่ วันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ย มันมีโอกาสมากเลยนะ ที่เซลลูไลท์ของเรามันจะหายไป และเราก็จะมีหน้าท้องที่สวยงามมากขึ้น จริงไหม ดังนั้นลองวิเคราะห์นะคะว่าวันนี้เราได้ทำจุดที่สำคัญแล้วหรือยัง จุดที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่ฟังได้แค่อย่างเดียว แต่พูดไม่ได้ ได้แค่ฟังอย่างเดียวฟังเข้าใจอะแต่เวลาที่จะพูดทีไรอธิบายไม่ได้ ตะกุกตะกักสื่อสารไม่ได้ แล้วมันก็วนๆลูปแบบนี้เป็นความไม่มั่นใจที่มันสะสม คือการที่เราลงมือทำอะมันไม่ใช่แค่ทักษะที่มากขึ้นนะทุกคน แต่มันคือการแสดงความรักต่อตัวเองอย่างถูกต้องอีกหนึ่งวิธี เป็นการที่ได้เห็นตัวเองได้พัฒนาในทักษะใหม่ๆ การที่ได้เห็นตัวเองอะได้เติบโตเป็นคนหนึ่งอะที่มีทักษะมากขึ้น และการฝึกอย่างต่อเนื่องมันช่วยสร้างวินัยในชีวิตให้เราได้ด้วยนะคะ ทำให้เราอะมีความเคารพในตัวเองที่มากขึ้น เมื่อเราอะทำวินัยไม่ว่าจะเป็นวินัยเล็กๆนะ ในเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตอาจจะเป็นแค่ตื่นมาแล้วเก็บเตียงทุกๆวันนะแล้วเราทำได้ทุกๆวันน่ะ มันก็จะเพิ่มความภูมิใจและความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ว่าเอออย่างน้อยอะฉันเคารพตัวเอง เหมือนกันกับการที่แบบเรามีคอร์สนะ แล้วเราก็เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งการบ้านอย่างต่อเนื่องอะมันเพิ่มความมั่นใจในในการสื่อสารของเราได้อย่างอัตโนมัติเช่นกันนะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่เราทำต่อเนื่อง เราจะเกิดความชิน และความชินนี่แหละ มันทำให้เรามั่นใจในเรื่องนั้นๆค่ะ จริงไหมคะ จริงไม่จริงมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ ใต้โพสต์นี้ค่ะ